เรื่องย่อละครเรื่องเล่ห์ลับสลับร่าง เมื่อสองหนุ่มสาวมีปมรักตัวเองยิ่งยวดหลงในเพศของตนจนรักคนอื่นไม่เป็น ฝ่ายชายหลงคิดว่าเพศชายเหนือกว่าเพศหญิงทั้งร่างกายและจิตใจส่วนหญิงก็ลำพองในความงามจนคิดว่าสามารถสอยชายทั้งแผ่นดินได้สวรรค์เลยลงโทษให้ทั้งคู่แลกเพศกันเพื่อให้เรียนรู้ทั้งสรีระและสภาพจิตใจของแต่ละฝ่ายเพื่อบทสรุปที่ว่าเขาต้องเรียนรู้ที่จะรักซื่อสัตย์และเสียสละซึ่งกันและกันนั่นคือความรักที่แท้จริงผู้กองรามินทุ่งพระเพลิงเป็นผู้กองมือปราบซึ่งดังจากหน่วยคอมมานโดเฉพาะกิจได้ฉายาว่าผู้กองมือเหล็กเพราะช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุด้วยมืออันแข็งแกร่งของตนมาหลายครั้งเป็นที่เลื่องลือ รามินหยิ่งผยองในความเป็นชายของตนเองถือว่าเพศชายเหนือกว่าเพศหญิงและผู้หญิงเป็นแค่วัตถุทางเพศเท่านั้นเขาจึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะนอกใจนกยูงแฟนสาวแสนดีของตนอยู่เป็นเนืองๆและเป็นที่ขัดใจของหมวดอาคมลูกน้องของรามินยิ่งนัก และอาคมเองก็แอบหลงรักนกยูงอยู่เงียบๆเพตราภาวดีเป็นนางเอกละครที่กำลังก้าวสู่ชื่อเสียงอันดับโลกเมื่อได้รับเลือกให้เป็นไข่มุกแห่งเอเชียรางวัลจากฮ่องกงเพตราเช่นเดียวกับรามินที่หยิ่งทะนงในความงามของตนเองเธอเหยียดเพศชายและคนรอบด้านไว้แทบเท้าสวรรค์บันดาลให้ทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุเฉียดตายตกจากตึกสูงหมดสติไปและแลกวิญญาณกันหมอนักสัตว์หมอดูลวงโลกต้องรับภาระดูแลทั้งคู่เพราะเป็นคนเดียวที่สื่อสารกับทั้งสองได้ แต่เมื่อไม่สามารถหาวิธีกลับร่างของตนทั้งสองจำต้องยอมเลียนแบบไลฟ์สไตล์ของกันและกันเพื่อกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมของทั้งคู่ไม่ให้ใครสงสัย รามินในร่างของเพตราต้องกลับไปรับบทนางเอกในละครส่วนเพตราในร่างของรามินต้องกลับไปเป็นผู้กองนักบู๊การสลับเพศและรับบทบาทของอีกฝ่ายเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับคนรอบข้างเพตรากลายเป็นดาราสาวออกทอมเล่นละครไม่เป็นแอบจีบอัจจลาสาวดาวยั่วแถมยังท้าตีท้าต่อยกับอาทิตย์อิทธิรงค์พระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆเป็นที่กลุ้มใจของเจอ้ามอรชรผู้จัดการแต๋วของเพตราและคุณดนูผู้จัดละคร ส่วนผู้กองมือเหล็กกลายเป็นมือไม้อ่อนช้อยกรีดกรายจนอาคมและลูกน้องสงสัยว่ารุ่นพี่จะเป็นกระเทยแอปแมนโดยเฉพาะตอนที่ต้องไปปลดระเบิดในโรงแรมหรูผู้กองเป็นลมหลายเฮือกและทำอะไรไม่เป็นจนทุกคนสงสัย คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือนกยูงที่ต้องสับสนกับการออกสาวของผู้กองและแสดงอาการห่างเหินกับเธออย่างเห็นได้ชัด นกยูงยิ่งเครียดก็ยิ่งหันมาหาอาคมให้ช่วยปลอบประโลมในทุกครั้งจนเริ่มก่อตัวเป็นความรัก รามินในร่างเพตราได้เบาะแสว่าริชาร์ด organizer ชื่อดังที่กำลังแย่งตัวเพตราไปจากเจอัมเป็นคนวางแผนทำร้ายรามินและมีเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติฤทธิชาติหวังจะเคลมเพตราเป็นของตนและใช้ประโยชน์จากเพตราที่กำลังโกอินเตอร์สร้างอิทธิพลให้เขาเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการขนยาเสพติด เพตราปฏิเสธเซ็นสัญญากับฤทธิชาติแต่ก็โดนขู่กลับเมื่อทอมณีสาวทอมผู้ช่วยฤทธิชาติสืบรู้ประวัติมารดาของเพตราว่าที่แท้คือป้าสีดาแม่ครัวประจำกองถ่ายของเพตรานั่นเองฤทธิชาติขู่ว่าจะแฉประวัติแท้จริงของเพตราที่แท้โลโซรากหญ้ามีแม่ที่เคยทำงานเป็นมาม่าซังมาก่อน งานนี้รามินในร่างของเพตราขู่แฉกลับเรื่องที่ฤทธิชาติปล้นเพชรเทียร่าจากคุณนายพวงครามแม่ของตนไปซ่อนเพื่อหวังเงินประกันข้อมูลเบื้องลึกได้มาจากศรีตลานักข่าวสาวช่องน้อยสีที่กำลังตามสืบเรื่องของฤทธิชาติอยู่ อาคมสารภาพรักกับนกยูงและไม่พอใจรามินจนถึงขั้นตัดพี่ตัดน้องเพราะเข้าใจว่ารามินแกล้งทำแต๋วเพื่อหลีกเลี่ยงการแต่งงานกับนกยูงอาคมขอนกยูงแต่งงานแทนแต่แล้วเมื่อรามินในร่างของเพตราและเพตราในร่างของรามินมาร่วมงานแต่งทั้งคู่ทำงานล่มไม่เป็นท่าเมื่อเพตราที่เมาไม้ทำท่าเหมือนจะลวนลามนกยูงเจ้าสาวแถมยังไปท้าพิสูจน์รอยแผลและตะกรุดของอาคมในร่มผ้าซึ่งเขาเดาได้ถูกต้องจนอาคมเชื่อว่าในร่างเพตราคือรามินจริงๆแต่งานนี้อาคมกลับตกที่นั่งลำบากเสียเองเพราะเจ้าบ่าวถูกถอดกางเกงเหลือแต่ชั้นในและกำลังกอดดาราสาวแนบแน่นเช้าโชว์ไปทั้งโซเชียลรามินและอาคมไหวตัวเมื่อรู้ว่าฤทธิชาติจะขนยาเสพติดครั้งใหญ่ส่งให้เจ้าพ่อแก๊งฉิมพลีฤทธิชาติเสนอให้ดนูถ่ายทำละครที่โรงแรมริมทะเลของตนฟรีคุณนายพวงครามเสนอให้ทีมงานไปทำการกุศลที่วัดป่าถัดจากโรงแรมไปในป่าลึกรามินอาคมและทีมพยายามค้นว่ายาเสพติดซ่อนอยู่ที่ไหนแต่หาไม่เจอ ในที่สุดรถโค้ชของบรรดาเซเลบถูกโจรปล้นและยาซ่อนอยู่ในกระเป๋าหนังตะกรวดราคาเกือบล้านของเพตราที่ฤทธิชาติมอบให้นั่นเอง รามินและเพตราหนีจากกลุ่มโจรหลบเข้าป่าร่างรามินคือเพตรายอมสละชีวิตกระโดดกันกระสุนให้ร่างเพตราหรือรามินทั้งสองร่วงลงมาจากนั้นและตกลงไปที่พื้นพอตะกายขึ้นฝั่งได้ทั้งคู่ก็หมดสติไปเมื่อตื่นขึ้นและพบว่าวิญญาณกลับเข้าร่างเดิมแล้วทั้งคู่สารภาพรักซึ่งกันและกันและรู้ว่าการเสียสละแม้แต่ชีวิตของตนทำให้สวรรค์บันดาลให้ทั้งสองได้กลับคืนร่างของตัวเอง คืนนั้นที่ริมลำธารทั้งสองเป็นของกันและกันอย่างสุขสม รามินกลับมาเป็นผู้กองมือเหล็กเช่นเดิม รามินวางแผนเล่นงานเปิดโปงฤทธิชาติด้วยงานแถลงข่าวที่คฤหาสน์ของฤทธิชาติเอง งานที่เพตราจะได้เซ็นสัญญาเล่นหนังกับฮ่องกงที่ฤทธิชาติติดต่อให้ แต่งานนี้เพตราต้องยอมแลกกับการที่เธอจะไม่ร่วมมือกับเจอ้ำนำเพชรเทียร่าที่ซ่อนไว้มาแสดงต่อหน้าฤทธิชาติและพวงครามในงาน พวงครามเสียใจจนเป็นลมที่ลูกชายเป็นอาชญากรตัวฉกาจ ฤทธิชาติถูกจับกุม แต่สารภาพส่วนตัวกับรามินว่าเพชรที่นำมาเปิดโปงนั้นเป็นเพชรปลอม และเขาไม่ได้เป็นคนสั่งเก็บรามิน ซึ่งมีตัวการใหญ่อยู่เบื้องหลังอีกที แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใคร รามินรู้สึกผิดสังเกตรีบตามเพตราที่กำลังดูแลพวงครามที่ห้องนอนสองต่อสอง พวงครามเปิดเผยตัวว่าคือตัวการใหญ่ที่ซ้อนแผนลูกชายอยู่อีกที นางต้องการฆ่าทั้งรามินและเพตรา เพราะรามินนั้นทำลายแก๊งผลิตยาของเธอหลายครั้ง ส่วนเพตราก็คือหญิงที่เธอไม่ต้องการได้มาเป็นสะใภ้ รามินช่วยเพตราจากพวงครามไว้ได้ คุณนายถูกจับในที่สุด งานนี้สำเร็จลงด้วยดี แต่ต้องแลกกับการสลับวิญญาณของทั้งคู่อีกครั้ง ตอนที่ทั้งสองประสบอุบัติเหตุ ตกบันไดคฤหาสน์ลงมาพร้อมกัน สลับร่างครั้งที่สอง สร้างความทุกข์ให้กับรามิน เพตราเป็นทวีคูณ เมื่อรามินในร่างเพตราช็อก และพบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ ทั้งคู่ทำใจได้ในที่สุด จากกำลังใจของเพื่อนๆพี่ๆ โดยเฉพาะนกยูงและอาคม นกยูงเชื่อแล้วว่ารามินและเพตราสลับร่างกันจริง ยอมคืนดีกับอาคม และแต่งงานกัน เพื่อรักษาภาพพจน์ เพตรา อ้ำ ทอมณี ดนู ที่ปรองดองร่วมหุ้นบริษัทกัน แนะนำให้รามินและเพตราแต่งงานกันโดยเร็ว และรีบแถลงข่าวออกสื่อ รามินในร่างของเพตราอุ้มท้องอยู่เก้าเดือน รับรู้ความทรมานของการตั้งครรภ์และภาวะร่างกายของผู้หญิงที่กำลังจะเป็นแม่ ในที่สุดวันคลอดก็มาถึง รามินเจ็บปวดแสนสาหัสและสิ้นสติไปในห้องคลอด เพตราในร่างรามินจับมือรามินไว้ และเตือนถึงสัญญาของผู้กองมือเหล็กที่ไม่เคยปล่อยให้ใครต้องตายไปต่อหน้า เพตราช็อกเมื่อรามินหัวใจหยุดเต้นชั่วคราว ทำให้เธอเป็นลมไป ทั้งสองโคม่าแต่มือยังกุมกันไว้แน่น หมอนักสัตว์ลุ้นให้ทั้งคู่รอด วิญญาณออกมาจากร่างอีกครั้ง และคราวนี้ทั้งสองกลับเข้าร่างเดิมของตน รามินได้เรียนรู้การเป็นแม่ การให้กำเนิด เขาหยุดดูถูกผู้หญิง และเห็นผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ เช่นที่เคย ขณะเดียวกันบทบาทเพศชายที่เพตราได้รับ ทำให้ตนเข้าใจถึงความเสียสละ การปกป้อง และอุทิศตนให้กับผู้อื่น ทั้งคู่ล้างปมหลงเพศของตนจนหมดสิ้น กลายเป็นคนใหม่ และกลายเป็นขวัญใจผู้ชมอีกครั้ง คราวนี้ในฐานะคู่จิ้น สามีภรรยาที่น่ารักที่สุดในโลก ติดตามชมละครเล่ห์ลับสลับร่างได้เร็วๆนี้ทางไทยทีวีสีช่องสาม